1番花田真由、
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในแม็กขอเสนอ
3番
การถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล
田口彩香、
SV League
4番
วอลเลย์บอลจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
小松原梨香、
วันนี้มีผมสุวัฒน์กลิ่นเกษรนะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
18 番藤村若菜、
นี่คือการเจอกันระหว่างทีม
26番キャプテン永瀬空、
โอกายาม่าซีเกิลนะครับที่กำลังแนะนำตัวอยู่ขณะนี้
33番中本柚、
เจอกับ
スターティングリベロ11番
PFV Blue Cat อิชิกาวะ
木野ひな。
คาโฮกุนะครับ
シーグルスのヘッドコーチ川本昭義。
โอกายาม่าซีเกิลนี่ก็อยู่ในชุดสีแดงนะครับ โค้ชของเขาก็คือ อากิโยชิคาวาโมโตะครับ อันนี้ทีมเจ้าถิ่นนะครับ จับตาดูนักกีฬาไทยนะครับหมายเลข15ทัดดาวนึกแจ้งนะครับเล่นในลีกนี้ นำทีมโดย ผู้เล่นหมายเลข6นะครับกัปตันทีมครับ
PFU ブルーキャッツ石川佳穂、6番
อายา โอซานุมะครับ
キャプテンミドルブロッカー細沼彩、
อายาโอซานุมะ
9番アウトサイドヒッター川添美優、
ตามมาด้วยมิยูอาวาซุยครับ
11番セッター松井珠希、12番アウトサイドヒッター
มีผู้เล่นต่างชาติด้วยนะครับ
上村アンナ、
เนลซ่าวาลเดส
15番ミドルブロッカー
แล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งครับ
タッタオヌクチャン、
นี่ครับ ทีมชาติไทยนะครับ
23番
เนี่ยครับวาลเดสครับ
アウトサイドヒッターバルデス・メリサ、
เมลิซ่าวาลเดส
スターティングリベロ
ลิโบโลครับ
7 番
นั่นก็คือฟูนาดะ
福田リリカ。
ลีกิกะครับ เอาละครับ โอโกยาม่าครับ
10、9、
จะเสิร์ฟ
8、7、
นกนางนวลสีแดง
6、5 秒前、4、
แต่นี่ทีมบลูแคทครับ
3、2、1、スタートゲーム。
บอลแรกมาดีครับ แล้วหลอกตบสวยยังครับยังไม่ตายขึ้นมาทันทีสวนมาพระแทมตกมุมตรงลูกนี้ทัชครับ ผู้ตบก็คือ
さあ、立ち上がり。
ตัวตบตัวกลางนะครับ
この一つですよ、ナンバーワンプレー。
ยูซูนากาโมโตะ โอกายาม่าซีเกิล บอลแรกมาทัดดาวหยอดยังครับ หยอดบ้างครับยังยกขึ้นมา โดยเมลิซ่า เอาคืนตบติดบล็อกเรียบร้อยครับ บล็อกติดนะครับ โดยทางด้านของ อุมาระครับอานาอุมาระ กับทัดดาวครับ ร่วมมือร่วมแรง แล้วก็ไล่มา4-2มาเสิร์ฟธรรมดาทัดดาวเรียกบอลแล้วให้หลังมาครับเมลิซ่าตบโอ้โหตบหนักจริงๆครับ เมลิซ่าวาเดส ตบมุมตรงเลยครับ อัดใส่ลิโบโลครับอัดใส่ทางด้านของฮินาไคโต้ เสิร์ฟโดยทัดดาว ติดบล็อกอีกแล้วครับ โอ้โหบล็อกได้ครับ มา super block เลยครับ โอโซ คุมากัปตันทีมนะครับอายาโอโซคุมา ไล่ขึ้นมาเป็น5-7สิงห์อีซ้ายของจริง ยังครับหยอด ลูกนี้ยังได้อยู่ครับโอกายาม่าหยอดคืน รองไว้ครับเมลิซ่าขึ้นมาหัวเสาใหม่มันไม่ถูกกันครับไม่ตรงต้องแก้ไขแล้วครับฟรีบอลกลับมา บรรจงเลยลูกนี้ โอ้โห ขึ้นมาให้โค้งหลังครับให้โค้งหัวเสาครับ ตบอัดลงไปโดย ยูริทากายากิครับ เสิร์ฟต่อครับแม่กินหลายแต้มแล้วนะครับสำหรับทางด้านของไซยากะซิโอ มาบอลนี้ทัดดาวเรียกหลอกสวยแล้วครับเมริซ่าตบลงนะครับจบครับปิดเกมได้ครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับในเซตแรกนั้นก็เป็น PFU Blue Cat อิชิกาวะ เป็นฝ่ายชนะโอกายาม่าซีเกิลไปนะครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครับ สถิติขึ้นมานี่โอ้โห ก็ค่อนข้างจะดีกว่านะครับสำหรับ PFU Blue Cat อิชิกาวะ บอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไขครับกลับมาบุกต่อครับซีเกิล โอ้โห ทัดดาวครับ ตบออกเองครับ ทัดดาวนึกแจ้ง สำหรับเมริซาวาเดสนี่เป็นคนเปอร์โตริโกนะครับ เป็นตัวตบหัวเสาของเปอร์โตริโก นำไปก่อนแล้วครับ โอกายาม่า ให้มาเมริซ่าได้ทัชครับ ยังไม่ตายยังไม่ตาย อย่าชะล่าใจ เอาใหม่ตบโอ้โหอันนี้ตายแน่นอนครับ ตบออกไปเองนะครับ อูมูระครับ อานะอูมูระ 2-0 แล้วครับโอกายาม่า มาแล้วครับโอกายาม่าไหลหลังมาหลอกเอ็กไม่ได้ครับ หยอดติดบล็อกของเมลิซ่ากับทัดดาวตามน้ำเรียบร้อยครับโอ้โห กว่าจะได้ครับโซระ นากาเซ่ครับกัปตันทีมครับ ต้องให้โซระนากาเช่นี่ครับนากาเซ่ตบอัด5-1นะครับโอกายาม่า มาเซตนี้มาเร็วครับทัดดาวนึกแจ้งครับ ให้บอลเร็วแบบนี้ก็เสร็จน้องทัดดาวสิครับนี่ฮะ มาอย่างนี้ครับโอ้โหแล้วตบบิดหนีบล็อกด้วยครับ บิดข้อมือหนีบล็อกแล้วก็มาเสิร์ฟครับทัดดาวตามมา2-5ครับยีน่าไคโดครับเสิร์ฟ ไคโดเสิร์ฟมาดี ลูกนี้มาหัวเสาตบอัดฝังเลยเหมือนกันนะครับ มิยูคาวาซุย โอ้โหยิงมานี่ครับ มาเสิร์ฟเบาๆหลังมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ อายา โอโซนุมาครับโอโซนุมานี่ครับ วิ่งกระเตงมาเลยครับไม่ไหลหลังแบบนี้ครับตามมาแล้วครับห่างแต้มเดียว มาหลังจากสตาร์ทไม่ค่อยจะดีแต่ก็เสิร์ฟได้ครับโอโซนุมา อายะโอโซนุมาตบยังรองได้ครับโอโซนุมา แล้วก็ยกขึ้นมา โอ้โหตบลูกนี้ยังรองครับทิปอีกทีหนึ่งตายจนได้ครับโอ้โห ไม่ถนัดนักครับแต่ก็ยังทำได้นะครับ นำแล้วนะครับ PFU Blue Cat หลังจากตามมาตั้งแต่ต้นเซต คราวนี้นำแล้วแหมเสิร์ฟหนักเหลือเกินครับอานาอุมุระ อันนี้ตีเบาๆ เหนียวแน่นมาแล้วเมริซ่าโอ้โห ตบทิ้ง กระเทือนทั้งโรงยิมนะครับนี่ครับน้องเมริซ่า วาเดส เป็นทีมชาติเปอร์โตริโกนะครับ เอาละครับเรียกแล้วครับมาทัดดาวหยอด อายครับแม่ทัดดาวบอกหนูไม่ตั้งใจหยอดครับบอลมันไม่เข้าครับก็เลยต้องใช้เคาะ เนี่ยครับทัดดาววิ่งมามันล้นครับแม่หยอด โอ้ยแล้วอายครับ ว่าน้องทัดดาวบอกหนูไม่ตั้งใจนะแต่ทำได้ครับมาแล้วตบฉีกเอาเหนียวครับรับได้เข้าวาสกิเคาะข้ามมาก่อน ตามน้ำมาหลังมาติดบล็อก ยกมาสูงสูงหัวเสาหยอดหลังโอ้โหยังไม่ตายครับต้องฟรีบอลกลับมา บุกใหม่แล้วครับทางด้านของโอกายามะไหลหลังมาอย่างนี้ติดบล็อกอีก ยกมาโค้งหลังได้โอ้โห มาตบอย่างนี้ครับวาสกิบอกสบายๆครับ นี่เป็นยังไงโอ้โห มาหัวสาวตบได้ทัชยังรองได้ครับยกมาสูงครับเขา คาวาซุยครับโอ้โหลูกนี้บทจะเสียไปเลยครับโดยคาวาซากิเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับทำได้นะครับแล้วก็ชนะไปครับ 25-21 นำไปแล้วครับ 2-0 เราพักกันสักครู่ครับ
25対21でブルーキャッツがよろしくお願いいたします。
กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ โอ้โหสถิตินี่สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของ บูแคทนะครับ อ่ะมาดูกันต่อครับโอกายาม่าเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟบ้างนะครับ ส่งรายชื่อมาในโอกายาม่า20 กว่าคนนะโอ้โห บูแคทได้ส่งมา16 คน เจอเมริซ่าเมนเดสนี่ครับตบได้ทัชด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัว top score ของ PFU Blue Cat แหละครับ เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟพุ่งดีเหลือเกินตามน้ำหยอดเรียบร้อย มาเหมือนกันนะครับมาเหมือนกัน อากูชิ อายากะ นี่ครับ สูงดีแล้วทัดดาวเป็นผู้เสิร์ฟ เอาละครับโค้งหลังมา เต็มมือครับบล็อก 7-3 ครับ มา ลูกนี้ตบ ยังได้อยู่ครับเรียกแล้วบอลเร็ว โอ้โหอัดอีกแล้วครับอายาโอซุมุระ ให้มาบอลเร็วครับอายะเสิร์ฟต่อครับ โอโซนุมาอายะโอโซนุมา หลอกสวยได้ทัชยังรองได้อยู่ ตบจาก3 เมตรกลางลงครับโอ้โหตบมันจริงๆครับมิยูคาวาซุย บินมาเลยครับมิยูคาวาซุย จะตีทัชครับ ลูกนี้จะทัชหรือเปล่าครับอุมุระ challenge โดยน้องทัดดาวครับ โอ้โหนักร้องฮะนักร้อง challenge เฮ้ยทัดครับโอ้โหทัดดาว บอกแล้วนามสกุลอะไรนึกแจ้งครับแม่ challenge ได้2แล้วครับ เอาละครับทัดดาวเรียกบอลแล้วหลอกด้วยตบ ลูกนี้เรียบร้อยครับจบเกมเลยครับ 25-14 ในเซตที่3ครับโอ้โหดูสิครับ แล้วจากใครล่ะครับทัดดาวนึกแจ้งครับโอ้โห Challenge ได้ผลทุกครั้งครับ ไม่พลาดเลย สำหรับการแข่งขันวันนี้ครับโอ้โหต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดผลการแข่งขันก็คือ PFU ครับ PFU Blue Cat นะครับเป็นฝ่ายชนะโอกายาม่าซีเกิลไป3เซตรวดครับ25-20 25-21 แล้วก็25-14 ครับ อย่าลืมนะครับแฟนๆวอลเลย์บอลพลาดไม่ได้นะครับปีนี้โมโนแม็กจัดเต็มกับการถ่ายทอดสด SV League ลีก วอลเลย์บอลจากประเทศญี่ปุ่นทุกสัปดาห์ครับทุกแมตช์ติดตามชมได้ที่โมโนแม็กเท่านั้นและยังมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครบ380 คู่ทางโมโนแม็กนะครับรวมถึงฟุตบอลทุกรายการของอังกฤษ ลีกเอิงของฝรั่งเศสแล้วก็วอลเลย์บอล SV League วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและยังมีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลให้ได้ชมกันอีกนะครับวันนี้ผมสุวัฒน์กลิ่นเกษรณติงครับลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ